ทำความสงบไว้ในจิตในใจ เพื่อจะระลึกนึกถึงภัตตาหารทั้งหลาย ตามความเป็นจริง จากคำที่กล่าวเป็นภาษาบาลี ไม่ใช่เวทมนต์คาถาอาคม แต่เป็นคำสอน สอนให้เห็นความจริงนี่แหละ อาหารเหล่านี้เป็น วัตถุสิ่งของ เป็นธาตุอย่างหนึ่ง ธาตุดินน้ำลมไฟนี่ ธาตุหมวดใหญ่ๆมีสี่ธาตุ พวกธาตุลมก็นี่แหละออกซิเจนไฮโดรเจนคาร์บอนไดออกไซด์อะไรเนี่ย มันก็คืออากาศ ลม ไอ้ธาตุที่มองไม่เห็นตัวทั้งหลายนั่นนะ ถ้าเทียบกันจัดอยู่ในหมวดของสี่ธาตุก็ธาตุลม ปราณก็เป็นธาตุลม ความร้อนความอบอุ่น เป็นธาตุไฟ อาหารรสเผ็ดนี่มีธาตุไฟเยอะ แต่ทุกอาหาร ทำให้เกิดความอบอุ่น ขึ้นในกาย พลังงานของมัน สีมันยังบ่งบอก ถึงความเป็นธาตุไฟสีแดง พืชที่มีสีแดง สีจัดๆก็จะให้ความอบอุ่นเยอะ บางพืชก็ให้ธาตุเย็น กินไปแล้วเกิดความเย็น นั่นก็เลยว่า เรากำลังจะกินธาตุทั้งหลายกัน จะเป็นรูปร่างอย่างไรก็ตาม จะเป็นใบเป็นดอกเป็นผลเป็นต้นเป็นราก ก็ต้องไปเคี้ยวให้แหลก ไม่มีรูปร่างแล้ว แอปเปิลนี่ลูกสวยเนาะฟักทองนี่ลูกสวยเนาะ มะม่วงนี่ผิวสวยเนาะ มันสวยเอาไว้หลอกตาข้างนอกเนี่ย ของสวยๆทั้งนั้นที่เราทำแหลกลานอยู่ในปากเนี่ย กัดซะงั้น เคี้ยวซะแหลกหมดเลย อืม ทำมาเป็นชิ้นประดิษฐ์มาเป็นรูปน้นรูปนี้ รูปกลมเหมือนไข่รูปรี รูปสี่เหลี่ยม ประดิษฐ์ประดอยมา อยู่ในภาชนะ ใส่ปากไปเละหมด เละหมดอ่ะ ไม่ได้กินเข้าไปทั้งท่อนทั้งดุนอย่างนั้นหรอก ไม่ได้ติดคอตาย ไปบดด้วยฟัน ถูกบดด้วยฟัน ปนเปื้อนด้วยน้ำลาย เพื่อจะให้มันลื่น ถ้าน้ำลายไม่ทำงานนี่ ฝืดคออีกอะ ไม่ได้ ข้าวคำน้ำคำอีก ที่เคี้ยวนานๆเพื่อน้ำลายจะได้ออกมาหุ้มเยอะๆ มันจะได้ลื่น ลงไปได้ลึกๆไม่มาจุกคอหอย คอคน <laughs> ตาย ก็เลยให้เคี้ยว ต้องเคี้ยวก่อน นะ เคี้ยวเพื่อจะให้น้ำลายออก มาจากต่อม ที่มีอยู่ทั่วไปในปากเนี่ย ในปากเรานี่มีต่อม เป็นพันต่อมนะ ไม่ใช่จำนวนสิบจำนวนร้อยเป็นจำนวนพัน ใต้ลิ้นบนลิ้นบนเพดานกับพุ้งแก้ม ต่อมเล็กๆๆๆๆนะ บนลิ้นเนี่ยมันลิ้น ถ้าขยายแล้วเนี่ยจะมีต่อมเล็กๆเต็มหมดเลย ถึงบอกเป็นพันต่อม จุดเล็กๆเล็กๆที่มันลิ้นเป็นฝ้าเนี่ยมันจะมี จุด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 นั่นนะ ต่อมหนึ่งต่อมหนึ่งมันจะเป็นร่องเล็กๆ เอาไว้รับรู้ รสชาติของอาหารบ้าง ไอ้ส่วนตรงกระพุ้งแก้มนั่นแหละขับขับน้ำลาย ออกมาผสม มาหุ้มอาหาร ให้หล่อลื่น มีคนที่เป็นโรคต่อมน้ำลายบกพร่อง พวกนั้น กินอะไรไม่อร่อยอ่ะ มันขาด แล้วก็ ถ้าน้ำลายไม่ออกถึงบอกให้มันทำให้กลืนยากเพราะมันบอกว่าถ้ากลืนไปนั้นมันอันตราย เพราะอะไร เพราะมันไม่มีน้ำละลาย น้ำลายเนี่ยมันไปละลายไอ้สิ่งที่มันเป็น ไขมันเป็น กลุ่มเป็นก้อนนะให้แตกออกจากกันนะ น้ำลายเห็นไหม อืมอะไรพอใส่ปากไปมันละลายแวบ <laughs> เออ ประ ประสิทธิภาพคุณภาพหน้าที่ของน้ำลาย มันไปทำการละลาย ไขมัน หลายๆอย่าง นี่ถ้าเราไม่ได้มานั่งพิจารณากันอย่างนี้ มันก็จะคิดกันตื้นๆอร่อยเกินอร่อยเกินรีบกินเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> แย่งกันกิน นึกว่ากินเยอะได้เปรียบนะ ไม่ใช่หรอก ธาตุแท้ของมันเรากำลังทำอะไรเนี่ยอ๋อ กำลังจะเติมดินน้ำลมไฟเข้าไป ไปเติมตามชอบได้มากไม่ได้ เติมในปริมาณที่พอดีถึงชอบมากก็จะกินได้พอดี นี่พอดีพอดี กินให้หลากหลายนะอ๋อหลายหลายธาตุดินน้ำลมไฟจะได้ครบ เติมน้ำมันนั่นเอง ไปดีใจอะไรกันที่ได้เติมน้ำมัน อืม มันเป็นหน้าที่ต่างหากนะที่จะต้องกินนะ ยิ่งหนาวๆเงี้ยโอ้อะไรที่มันไม่ร้อนนี่ ไม่อยากจะแตะลิ้นแตะปากนะ เย็น <laughs> เออต้องมีอุ่นๆร้อนๆก็ไม่เป็นไรเห็นไหมร้อนเนี่ยก็เป่าพวดพวดพวดก็อยู่โอ้ก็รอให้เย็นเอา อันนี้มันต้องกินร้อนๆ อืม กินเย็นทำให้หมดรสชาติอีกนะ อืม ก็เลยแล้วแต่เถอะ จะหาวิธีใดๆมาปรุง เขาถึงเรียกปรุงไง ปรุงเอามาแต่ง เพื่อจะให้มันกลืนลงไป รักษาร่างกายธาตุขันธ์นี้ ด้วยดินน้ำลมไฟที่กินเข้าไปทำให้อบอุ่น ทำให้มันตั้งอยู่ได้ ตั้งอยู่ได้นู่นแหละเพื่ออะไร จะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เพื่อจะทำคุณงามความดีสรุปในด้านนี้ เพื่อจะทำสิ่งที่ดี จากพลังงานที่มีนี้จะไม่เอาไปทำชั่ว เสียดาย เสียดายพลังงาน จะเอาไปทำแต่เรื่องดีๆมีแรงพูดจะพูดแต่คำที่ไพเราะ คำที่เป็นสาระคำที่สละสลวย มีมีกำลัง งานทางสมองคิดได้ สมองทำงานได้ จะคิดในเรื่องที่เป็นประโยชน์ ไม่เพ้อเจ้อ ไร้สาระ เหล่านี้ต้องฝึกตัวเองให้มีนิสัยธรรมเกิดขึ้น ต้องฝึกนะ ถ้าไม่ฝึกก็ ใช้พลังงานไม่เป็นอีกนะ พูดได้ก็พูดแต่คำหยาบคาย พูดแต่คำเพ้อเจ้อ คิดได้ก็ไม่คิดก่อนที่จะพูด ไม่คิดถึงอกเขาอกเรา นะ เหล่านี้ แต่ต้องฝึกตัวเอง ปล่อยตามเรา ดิบๆเลยนี่โอ้โห เราเองยังไม่อยากจะคบตัวเองเลยลองดิ ลองทำอะไรอีลุ่ยฉุยแฉกโดยเจตนาดูสิ จิตจะตกเลยแหละ มันจะไม่มีความ ภูมิใจในตัวเอง มันก็จะทำให้ขาดความมั่นใจ ในที่สุดรู้เลยว่า ถ้าว่าสวรรค์มีนรกมี ฉันคงต้องตกนรกแน่เลย การที่ฉันเป็นคนอย่างนี้นิสัยอย่างนี้ ถ้าว่าสวรรค์มีไม่ได้ขึ้นกับเขา มันจะพูดกับใครยังไงก็ตามแต่ไม่เชื่อว่ามีอะไรมีแต่สักวันหนึ่งถ้ามันนั่งนึกขึ้นมาว่าถ้ามีอะ ถ้ามีนี่กูจะขึ้นสูงหรือลงต่ำเนี่ยกูว่าลงต่ำว่ะ จิตตัวนี้ต้องถูกไปอบรม เข้มกว่าเมืองมนุษย์ เมืองมนุษย์นี่ยังดีนะ จะคิดชั่วจะพูดชั่วจะอะไรยังไง ถ้าไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง มันก็ยังอยู่ได้ จะอยู่โดยคนรังเกียจนั่นแหละ ไม่เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย แต่มันก็อยู่ได้ แต่อยู่โดยไม่มีความภูมิใจไม่มีความประทับใจ ไม่มีคุณงามความดีให้นึกถึง นั้นเมื่อตายไปมันก็ต้อง ตกต่ำ เกิดมาไม่เคยได้รับพร นะ ไม่เคยได้รับคำชื่นชมนั่นก็เป็นคำพรนะ ไม่ได้เคยได้รับคำสรรเสริญ ไม่ได้รับเกียรติคือคำสุภาพจากใดๆจากใครๆ มันนึกถึงขึ้นมามันก็เลยหดหู่ หรือนึกแล้วไม่หดหู่บอกว่าทำไมกู จะทำสักอย่าง มันก็จะ คิดเองเออเองไป ในระหว่างเป็นมนุษย์พอตกจากนั้นไปมัน ไปเจอของจริงแล้ว เจอระบบที่แท้จริงแล้ว อืม ไม่เกี่ยวกับเชื่อไม่เชื่อ แกจะมีทิฏฐิอย่างไรก็ตามแต่พอตายไปแล้วนี่ ประมวลผลออกมาแล้ว คะแนนในด้านความชั่วเธอมากกว่าความดีแต่ช่างเอียงคะเล่เลย ฝ่ายบาปหนักกว่าเยอะ ฝ่ายบุญเบาเหวงเลย เออก็เลยต้องลงก่อน อุปมาเหมือนว่ามาเราตายแล้วเขาจะเอาบุญเอาบาปไปชั่งกันนะ เอาไปชั่ง แล้วตาชั่งนั้นน่ะ ยุติธรรมจริงๆ โกงไม่ได้ เมืองมนุษย์นี่ยังโกงตาชั่งก็ได้ กิโลหนึ่งทำให้เหลือแปดขีดเก้าขีด นะ หลายกิโลเข้าก็ได้หลายหลายเที่ยวเข้าก็ได้เยอะเองแหละ นะ ก็ทำความผิดก็ทำชั่วโดยกัน โกงตาชั่งมันก็มี ไม่หายไปไหนแล้วไอ้ทีละขีดสองขีดนะ มันไปรวมเป็นกิโล เป็นตันนะ บาป หลายชาติเข้าเป็นตันนะ บางทีภายในชาติเดียวกัน หลายเที่ยวหลายครั้งเข้ามันก็เป็นตัน พอเป็นตันนะไปขึ้นตาชั่งจริงนี่ ปกปิดไม่ได้ ตรงนั้นปกปิดไม่ได้ ความจริงเท่านั้นที่จะปรากฏเบื้องหลังแห่งการตายของทุกคน ของทุกคน แม้กระทั่งพระที่กำลังจะพูดอยู่นี้ก็ไม่พ้น ถ้าเอาเรื่องเพ้อเจ้อมาพูดอยู่ตอนเช้านี้ น้ำหนักฝ่ายบาป ก็จะหนักขึ้นเช้าขึ้นมาตื่นมาก็มานั่งหลอกญาติโยมหากินอยู่นี่แหละพระเอ้ย เออ โดน โดนหนักกว่าโยมด้วยทวีคูณ ยิ่งคนมาหลงเชื่อมากด้วยยิ่งยิ่งบาปมากใหญ่ ไม่ใช่โทษของตัวเองคนเดียว เนี่ย ก็เลยโอ้ย จะหลุดอะไรไปที่มันไม่ใช่ธรรมะนี่ ไม่แน่ใจ อย่าให้มันหลุดไป ยังก้ำกึ่งอยู่ว่ามันเฮ้อันนี้มันน่าจะดีหรือไม่ดีอย่าเชียวนะ อย่าให้หลุดไป ถ้าหลุดไปแล้วไม่ดีไม่จริงเนี่ย บาป พระพุทธเจ้ากันบอกวิธีไว้ให้แล้ว ถ้าไม่แม่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ ห้ามดั้นเดา ห้ามแสดงธรรมโดยดั้นเดา ธรรมกถึกทั้งหลาย ภาษาบาลีธรรมกถิกะ ไทยไงแม้อ่านธรรมกถึกก็ไม่รู้นะถึกก็ถึก พวก บรรยายธรรมสาธยายธรรม คือพวกที่มีหน้าที่เอาความจริงมาบอกให้กัน ก็ต้องเอาความจริงจริงๆ ไม่ใช่ถือว่าเป็นนักเทศน์แล้วเอาอะไรก็ไม่รู้สัพเพเหระ เอามาพูดกันไปให้ตลกขนอง นรกนะ มันขนองอยู่พักเดียวนะ เบื้องหลังแห่งการตายแกก็ไม่รอด อ่าก็ให้โยมคลายเครียดกันเออ เครียดกันมากกันมายไปเถอะ เออมันเครียดอะไร การเครียดก็เถอะ ต้องคลายด้วยความจริง ไม่ใช่คลายด้วยความไร้สาระเพ้อเจ้อเลยทำให้หายเครียดนะเขาเข้าใจผิด เข้าใจว่าไอ้การเครียดนั้นต้องคลายด้วยความเท็จ ด้วยความเพ้อเจ้อด้วยความตลกขนอง ก็ไปเข้าใจวิธีที่ผิดๆอย่างนี้ไง อืม ตลกหลวงถึงได้ต้องตกนรกอ่ะ ไม่เป็นอาชีพตลกอาชีพขนองก็ ก็ยังต้องตกนรกอ่ะ เราผ่อนผันกันเองที่เมืองมนุษย์ แต่ระบบของจักรวาลเขาไม่ได้ผ่อนผันด้วย วิธีอ่ะงั้นวิธีจะคลายเครียดของคนก็ไม่มีอะสิ เทวดา อย่างนี้จักรวาลก็กำหนดผิดจะบอกไม่ผิด วิธีคลายเครียดของมนุษย์น่ะ ให้คลายด้วยความจริง เอาความจริงไปบอกต่อกัน ไปแก้ไข ที่มันเครียดเพราะมันเกิดความกลัวสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น มีความทุกข์ความตอมจมต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กระทำไปแล้วเกิดขึ้น นั้นคลายเครียดโดยการไปทำดีซะ ไม่ใช่ไปคลายเครียดโดยการมาฟังเรื่องเพ้อเจ้อเหลวไหล ตลกขนอง เครียดไม่หาย จะเครียดกว่าเก่าอีก ตกนรกอะเครียดมากเครียดที่เครียดกว่าเก่า เครียดนานด้วย อืม นั่นแหละต้องเข้าใจนะ ไม่งั้นจะรังเกียจพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาไปใช้ ก็จะได้รู้ว่านี่แหละคำสอนเนี่ยคือที่พึ่งมีพระธรรมเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิ ไม่งั้นจะกล่าวทำไม ไตรสรณะ สามที่พึ่งไตรสาม สรณะที่พึ่ง ไตรสรณคม คมนะคมนาแปลว่าเคารพ บูชาเทิดทูนนะ เทิดทูนซึ่งความจริงสามประการ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังคือผู้ประพฤติถูกตรง จะเป็นอรหันต์หรือไม่อรหันต์ก็ตาม คือผู้ประพฤติถูกตรง จะเป็นโยมก็ตามจะเป็นนักบวชก็ตามเถอะ ถ้าประพฤติถูกตรงก็คือ เป็นที่พึ่งได้คนเหล่านั้น อืม อย่าไปจ้องแต่ว่าพระสงฆ์ในวัดนะคำว่าสังฆังเนี่ย กว้างกว่านั้น ละเอียด ถ้าจิตถึงฐานที่ละเอียดแล้วจะเข้าใจว่ามากกว่านั้น สังฆังสรณังคัจฉามิ คนที่ประพฤติตรงประพฤติห่างไกลจากกิเลสประพฤติสมควรแก่การที่จะเชื่อจะฟังได้ ไม่ใช่เป็นคนเพ้อเจ้อนั่นแหละ จึงเป็นที่พึ่งได้ ปู่ย่าตายายของเราพ่อแม่ที่ธรรมะธัมโมทั้งหลายนะ เป็นที่พึ่งได้ เขาประพฤติสิ่งที่ดีให้เห็นนะพึ่งได้แต่ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ไม่อยู่ในกฎในเกณฑ์อย่างนี้ ก็ยังพึ่งไม่ได้ ในเรื่อง บางเรื่องอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องแยกแยะกันออกไปอีก ธรรมวิจยะ แยกแยะวิจัยกันเอา ยกมาทั้งดุ้นไม่ได้ เหมือนข้าว ข้าวเปลือกอะ จะกินทั้ง เปลือกเลยไม่ได้ สิ่งนี้ต้องกระเทาะเอาเปลือกออกก่อน แล้วเอาข้างในนั้น ไปหุงให้สุก ก็พึ่งได้คือข้างในมัน ส่วนเปลือกนอกก็ต้องเอาทิ้งไป กระเทาะทิ้งไป ต้องรู้วิธีกิน รู้วิธีเสพ รู้วิธีที่จะนำมาเป็นประโยชน์ นะ นิมนต์เชิญ ไปพิจารณา ด้วยอาการอันสำรวม